อืม
เวทไฟค่ะลูกค้าตัวนี้งาน US นะคะป้ายขาวบาร์โค้ด
ขอบาโคดนะจ๊ะ
ตัวรีวิว 3,300 กระสอบระบุ100ตัว
ขอบาโคด ไปหรอกไปหรอกนี่ไง ออกมานี่
ผ้าแบบนี้ นะคะผ้าแบบ เป็นงานของผู้ชายนะคะลูกค้า
H&M มาอีกแล้ว
H H ได้ไหมทำไมต้อง H H&M
H
อันนี้ Jack and Joe
เฮ้ยสวยนะพี่นี่ดิดูทรงก่อน
สวยทรงสวยนะ
นี่
ทรงสวยนะ
สวยมาก
กระสอบนี้100ตัวนะคะลูกค้ากระสอบระบุ100ตัว
แปะแปะเลือกไปหน่อย
บานาน่า
เลือกไปหน่อย แปะ
แปะไปไหน ทำไม
ไออะไรนะ
อ๋อแปะเอางานไปแขวน
ไออะไรนะที่มี
T
อย่างนี้ลูกค้าเขาเรียกอะไรวะ
LK นี่คืออะไรลูกค้า
ที่มีอย่างนี้
ซีเกตเหรอ
ไม่ค่อยมีนะ
โอ้โหเพิ่งเปิดใจเย็นๆเนี่ยลูกค้าค่อยๆดูงานไปนะโอเนวี่
เนี่ย 3 ตัว 4 ตัวแหละไม่มี นี่
คาโก้
แต่ผมก็มีนะจ๊ะ
คาโก้ คาโก้เอลยืด เอลยืดคาโก้มีแต่คนถามหา
จับกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ กบกุ๊ก
ไปทางโน้น โอเค
คาโก้ เฮ้ยคาโก้เอาไปแล้วต่อ นี่คาโก้
คือโสภาเองต้องการที่จะเปิดล้วงกระเป๋าตังค์อย่างเดียวเหรอ
อืม
อ๋อนี่เป้าหมาย
พี่โมนิก้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โมนิก้าอยากได้อะไรจ๊ะ
พูดไปอย่าง
ไซส์
รีวิว
นั้นนะพี่
ประมาณไหนคะ
ไม่ถูกเลยตอนนี้รีวิวงานซ้ำๆเลยต้องเปิดอย่างอื่นบ้าง
นี่ สวยมากอยู่
กลัวลูกค้าคิดว่าไม่มีงานขาย เลยต้องเปิดงานอื่นบ้างเนาะ
เดี๋ยวบอกมาช่วยแขวนตู้
เพราะว่ารายการมันเยอะเกิน
ไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ
ไม่ได้ยินเสียงอีกแล้วแม่
ทางไหนพี่ไม่ได้เสียบตูดนี่หว่า
ไม่ได้เสียบสักอัน
ไม่ได้เสียบตูดสักอันเลยนี้เดี๋ยวน้องเสียบให้ตูดไหน ตูดไหน เอาไม้มาก่อนโอ๊ะ เอาไม้ไปก่อนลูกตูด ลูกค้าไม่ได้ยินเสียงหนูใช่ไหมรอแป๊บหนึ่งเด้อเสียบไม้ก่อน พี่โสมันตะแวบตะแวบ
โอเคอ่ะ
ตะแวบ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 เสียบตูดเสียบตูดขอไม้มา
นี่นะ
อันนี้ไม่ต้องก็ได้เอาไหนอะไม้มีอันเดียวเหรออันนี้มันแดงแล้วอะ
ไป
เนี่ยไม้แดงแล้ว
นี่
มีเหรอ
เดี๋ยว โอเคได้
พี่โมนิก้าเอาอะไร เดี๋ยวหนูเปิดงานอื่นคืออยากจะเวียนเปิดหลายงานมากใช่ไหม เพราะว่าอยากให้รู้ว่ามีหลายงาน
พี่
วันนี้เปิดงานแปลกๆไว้นะจะได้รู้ว่ามีงานอื่นบ้าง
ค่าจำมาแล้วสวยมาก
เว็บพอยต์นะคะลูกค้ ไม่ได้ดูกันนานแล้วนะเวทพอยต์เป็นเดือนอยู่นะอะไรอะไรอะไรอ่ะเปิด
อันนี้ เหมือนดิกกีนะจ๊ะเนี่ย
แต่
ที่เขาบอกว่าเป็นเหมือน
ยังไงคะ
บริษัทเดียวกัน
เอา ให้โสภาวันนี้โสภา
นี่สวยมากขาจำของผม
แต่โสภาไม่ใส่ไหมลูกค้าดูตีเกตไม่ค่อยมีเนาะอย่างที่โสภาว่า ตีเกตทรงลุงไม่ค่อยมีนะลูกค้า
เขา เรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ตีเกตทรงลุงเหรอ
เก็บนี่ไงไม่มีเลยไม่ค่อยมี
มันน่าจะมีแหละแต่เราไม่รู้ลูกค้ามีคาโก้เหรอคาโก้ดำค่ะ
คาโกสวยมาก
คาโก้ขาจ้ำ
นี่ดูดีๆนะ
คาโก้ด้วยขาจ้ำด้วยอะไรอ่ะว่าแบรนด์เหรอ
ใช่เจอบอกด้วยนะ
ค่าดูแบรนด์ไม่เป็น
อย่าเพิ่งพูด
อย่าเพิ่งพูดหรอโสภาจะเหมาเองกระสอบหนึ่งลูกค้าตัวนี้เอวยืดค่ะลูกค้า
<laughs> เมาเลย จ่ายสดรถพ่วงเลยคาโก้คาโก้ออกเยอะนะพี่
ด็อกเกอร์ค่ะ ด็อกเกอร์ค่ะ
นี่คาโก้ก็ออกดีนะฮะ
อ๋อตัวนี้ผสมคาโก้เหรอ
นี่มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วอะไรอ่ะ
บริษัทเดียวกันเลยดิกกี้เป็นคาดิกกี้ชัดๆเลย
Black Diamond
มันดิกกี้นะฮะ
เออลูกค้าอ๋อนี่ไงมีมาแล้ว ตีเกต
ตัวเดียวเห็นอยู่ตัวเดียว
ด็อกเกอร์
หรือว่าเราไม่ได้สังเกตดู นี่ไม่มีนะ Dockers
Slim ลูกค้ามันจะมีขาแบบขา slim อย่างนี้ด้วยนะเห็นไหมขา slim อย่างเงี้ยอันนี้ Hollister ค่ะ
สวยนะ ปลาก็สวย
H&M ค่ะ ผ้าดีนะลูกค้า
เนี่ยไม่มีเลยนะผมดูไม่เห็นมีเลยนะ
ค่าเจอหนึ่งตัวนี่ Dockers Dockers
นี่อ่ะเรื่องจริงไม่
อะไรอ่ะก็พี่เจอตัวหนึ่งไง ให้ลูกค้าดูไม่เป็นไรพี่หนูโชว์พี่ดูทุกตัวพี่ดูได้เลยเนาะ
อันนี้สงสัย
ใช่เพราะว่าสงสัยตอนแรกเราก็ไม่รู้ลูกค้าชอบแบบไหนอันนี้โจ
เฮ้ยสวยนะตัวนี้สวย
เฟรช
อะไรวะเนี่ย สวย
แบรนด์เหรอ อะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ แต่ว่าสวย
ไม่อ่านก็อ่านไม่ออกก็จะไม่อ่าน อุ้ยลูกค้า
ลี่อันนี้ลี่อันนี้ดังๆหน่อยลี่
ไม่ได้เปิดมานานแล้วนะอันนี้ welcome ค่ะ
เฮ้ยสวย สวยนะ
welcome
เนี่ย
welcome
เจอตัวเดียวผมไม่ใช่
แวนค่ะแวน ทำไมแวนตัวนี้ใหม่จังเลยอะ แวนค่ะ นี่เอว38แวน เออว่ะ ไม่ค่อยมีตีเกตจริงด้วย เจอหนึ่งตัวที่เป็นตีเกตทรงลุง
ไม่รู้อาจจะผ่านไปหลายตัวหรือมั้งเราไม่ได้ดูแต่เราสังเกต
แต่เราตามทุก
ไม่
ดู
ตัวอยู่
หาเสียบบ้านดำเหรอเปิ้ล
จ๋า
บ้านดำไม่ได้ยินเลยนะ
ไม่ได้ยินเสียงอีกแล้วเหรอดึงออกไปเลยพี่โต้ง
บ้านดำบ้านดำ
บันดำไม่มีใหม่
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่ได้เสียบนี่
แบรนด์ไฟใหม่
กระตุกปะเนี่ย กระตุกปะ
ไม่
เออเวลาจะรีวิวเป็นปัญหาทุกทีเลย
ปัญหามีตลอด
มาวันนี้กระตุกหลายรอบจังเลย
คาโก้
อินเทอร์เน็ตบ้งอ่ะ
เฮ้ยโบคอมพี่
พรุ่งนี้บ้งไม่ได้นะ
โบคอม
พรุ่งนี้มีเซลล์นะ พี่โมนิก้าเอาเด้อ
นี่ ไม่อยากโชว์ไม่อยากโชว์
แม่รับรีวิวพี่โมนิก้าเอาเลย
ไม่อยากโชว์โวคอมสวยมาก
วันที่5ประกาศอีกทีนะคะวันที่5เราจะมีเซลล์ประจำปีเคลียร์สต็อกนะคะลูกค้าเราจะมีเซลล์ประจำปีเคลียร์สต็อกทุกกระสอบ999หรือมีต่ำกว่า999อันนี้แจ้งให้ทราบก่อนในวันที่5เจอกันตอนเที่ยงนะคะ
คาโก้
ส่วนพรุ่งนี้มีงานลงปกตินะคะ200เป็นตู้ VIP เป็นงานหน้าหนาวใครรองานสายเดี่ยวใครรองานเสื้อหนาวจัดไปเดี๋ยวจัดโปรให้หนักๆจุกๆไปเลยนะคะ
เนี่ยพี่เอาจริงๆไม่เคยเจอไม่เห็นเจอ
อะไร
นี่ Dockers สวยมากสีสด สดจริง ใส่จริง
อาเลนเดลองเหรอไม่ใช่
ลองดีลง
อาเลนเซลฟี่เออว่ะไม่ค่อยมี พอมารู้ว่าลูกค้าแบบไม่อยากได้ตีเกตก็เพิ่งมาสังเกตว่ามันไม่ค่อยมีจริงๆด้วย
เนี่ยอ่ะเนี่ยเรื่องจริง
เออว่ะ
Dockers อีกแล้ว
คือตอนนี้ไม่หาแบรนด์เลยหาว่าตีเกตหรือไม่ตีเกต
เนี่ย เหมือนดูดู
พอเองบอกให้พี่ดูพี่ก็ดูอยู่เนี่ย
ด็อกเกอร์
เออลูกค้างานสวยอยู่นะ
สวยไหมเลย
APT
ไม่กิบ
อาประจะประจะโดนปะวะ
นี่ โดนดิ
อันนี้ ATP ไม่ใช่ APT เด้อ
จะเรือเหรอพี่มาไปไม่มางงๆก็โดนหมด เฮ้ย Dockers อีกนะ ไม่มี
ไม่มีอะไร
Dockers นี่มาแล้วนี่
อะไรอะไรอะไร Dickies เหรอแลนเอ็น
ได้รับของแล้วนะคะผ้าสะอาดสวยค่ะ
แหมตาดีจริงๆ ขอบคุณค่ะแม่
เฮ้ยเจอแล้วตัวหนึ่งผมเจอแล้ว
แม่เอาอะไรไป
นี่
Dickies เหรออ๋อเจอนี่เจอหนึ่งเป็นสอง
ไม่ อันนี้เจอหนึ่งสอง ตัวเดียว
Dickies ค่ะขโมยลูกค้าลูกค้าไม่ทันเห็นหรอก
เฮ้ยโปโลมาแล้ว
Dickies
สวย หาข้อดู
Dickies ดำ
ลูกฟูกรอบที่แล้วก็สวยค่ะ ตีเกตน้อยมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ได้ป้ายอะไรไปอ่ะ
ใช่
พี่โมนิก้า
จริงๆแบบดีมากเลยหนูจะได้รู้เป็นข้อมูลว่าเออป้ายไหนแบบดีไม่ดีเนาะจะได้แบบแนะนำลูกค้าถูกพี่จ๋าอันนี้กระบอกเล็กค่ะ Hollister
เฮ้ย ใช่จริง นึกว่าใช่ นี่ไม่มีเลยนะจ๊ะมี เห็นอยู่สองตัว
เหมือนออกกระบอกเล็กเนาะ
งานนี้เท่าไหร่คะ
เห็นอยู่สองตัว
ตัวนี้ 3,500 ค่ะพี่ ตัวรีวิวไปแล้วตัวรีวิวมีคนเอาแล้ว
คาโก้ นี่คาโก้อีกแล้ว
จะบอกว่ามีป้ายอื่นก็มีนะคะแล้วก็มีโปรป้ายอื่นด้วย
อุ้ยคาโก้สวยมากนะเนี่ยจับกระเป๋าอ่ะ
แยบ
หยอกหยอก หยอกเจ
ไม่หยอกหรอกเรื่องจริง
เฮ้ยสามซองของผมนี่ ไม่มีเกล็ดนะ
เออว่ะมันไม่
ไม่มีอะไรนะ เห็นทุกสองตัวนะเรื่องจริง
เห็นสองตัว
รีวิวไปแล้วเหรอคะ
นี่
รีวิวมีพี่โมนิก้ารับแล้วจ้า
ดูปลายก่อนยังไม่หลุดเลยเนี่ยปลายอ่ะ
พี่จ๋ากระสอบไหมนี่ตัวที่สาม
เรือสองลูกนะเรือสองลูก
ตัวที่สาม
ตัวสาม
ถือว่าน้อยมากนะเพราะว่ากระสอบระบุ100ตัวนะคะน้องน่ะ52 กิโล100ตัวมันเขียนมาเลยอะ แลนเอ็น
มี
รีวิวบ้านฟ้ารับไปแล้วนะครับ
จ้าบ้านฟ้าไปแล้วพี่ขา
เฮ้ยมาอีกแล้วคาโก คาโกอีกแล้ว
คาโก้อีกแล้ว
ไปสักนิดนึง สวยเลย
บ้านฟ้าไปแล้วเนี่ยรีวิวงานแปลกๆบ้างเนาะ
ทอมมี่โอ้โห
รีวิว ชุดว่ายน้ำตอนนี้ได้ไหมเนี่ย
ทอมมี่สวยมาก
ลูกค้าเอวยืดค่ะตัวนี้
มันจะเรียนอะไรนะเมื่อกี้
ชุดว่ายน้ำ
ลูก พี่โมนิก้าบอกรอบที่แล้ว อินทรีส้มค่ะ ลูกฟูก
อ๋อขอบคุณค่ะเออใช่อินก็เหมือนหนูเพิ่งเปิดไปหนูเอาจริงหนูจำไม่ได้แล้วนะงานเป็นยังไง
สวยมากลูกค้า บิดตัวนี้ได้ปะ สวยมากเนี่ย
มันเยอะเกิน
ใส่ทำงานสบายเลย
อันนี้คืออะไรวะ แม่เขาผูกเอวรู้แต่เขาผูกเอวมาทำเพื่อ
นี่ อ๋อแปลว่ามันรู้ได้มันเขาจะพูดให้
ผูกมาทำยัง
ไม่มีนะจะอ๋อไม่ใช่ใช่ปะใช่
เมื่อกี้ค่าเจอกี่ตัวใช่สี่ตัวที่สี่
4 F C C C
ใช่ปะ จับผิดกันทำไมวะ
โพลิสเตอร์
เราไม่ดูแบรนด์กันแล้วเหรอ
ไม่ดูแล้วดูจับผิดตัวนี้แหละ
Dockers ค่ะ ผมไม่แขวนแล้วขี้เกียจ
เฮ้ยดิกกี้ปะเนี่ย
Dickies อีกแล้วเหรอ
ผ่ามันดิกกี้
ผ้ามันแข็งๆอ่ะ Dockers ค่ะ
เฮ้ยใช่เลย
Dickies สองตัวจากพี่โมนิก้ายินดีด้วยแม่
โอ้โห
แต่ Dockers ก็ไม่น้อยเด้อ เนี่ยนี่อะไรอันนี้อะไร Red Kap
อันนี้ไง
ยี่ห้อเดียวกับไอ้นั่นเหรอ
เดียวกับดิกกี้
เครือเดียวกับ
อ๋อเหรอใครบอกวะ
ใช่
ลูกค้า
กลัวพี่จอย
ลูกค้าบอกเหรอ Red Kap อะนะ
ใช่กลัวพี่จอย
แม่ Dickies มาอีกแล้วกี่ตัววะเนี่ยสามตัว
สามตัวแล้ว American Eagle
American Eagle ทำกระบอกเลยค่ะ
รีวาย นี่
รีวายดูเฉยๆไปเลยอะ Dickies จ้ะ
รีวาย
กระสอบ
ทิ้งแล้วนะ
ตัว
นี้ป้ายอะไรคะ
ตัวนี้ป้ายขาวลูกค้าเอ้ย Dickies กี่ตัวแล้ววะเนี่ย
แขวนดิพี่แขวนแขวนแล้ว
ไม่ได้ไม่ Dickies พี่ไม่ได้แขวนแล้วไม่มีราวแขวนแล้วให้พี่เขาดับเอา
อันนี้
Dockers ค่ะ
เอ้ยดิกกี้อีกแล้วอะ
เอา
เป็นป้ายขาวนะครับลูกค้าป้ายนี้
Dickies กี่ตัว Dickies ไปกี่ตัวไม่รู้อ่ะ
ดิกกี้โอ้โหยังเยอะอะ
แม่ ไปนับเอานะ ป้ายขาวบาร์โค้ดด้านหลังนะคะลูกค้าเดี๋ยวหลบป้ายนี่นะ มีไม่เยอะ จะเปิดก่อนเพราะว่าบางป้ายอะหนูไม่มีรีวิวหนูจำเป็นต้องเปิดวันที่5นะแม่นะเจอกัน999พรุ่งนี้มีรายการใหม่ลง200ฝากติดตามด้วยขอบพระคุณค่ะอ่ะไป
ไปแล้วไปแล้ว
พาไปดูหนีก่อน
ไปแล้ว
อ้าวลูกค้าเจอบิด
บิดแล้ว
มันใส่แล้วของค้าใส่แล้ว
โอ้ย
เอาถอดออกมาโอ้ยนี่ Dickies
เดี๋ยวถอดให้นะจ๊ะ แป๊บนึงนะนี่ <laughs> ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
ถอดแน่นอน มัน
เดี๋ยวเขาวัดแล้วเอาไป
เค อ่ะเดี๋ยวหนูกำลังจะส่งของแล้วนะพี่ๆจ๋านะรีบเลยใครยังไม่โอนเด้อคาโก้ก็ไม่น้อยนะแม่ดูสิ แต่ใดๆคือคาโก้พี่ต้องลุ้นเอานะ หนูก็ไม่รู้หนูก็เปิดมางั้นแหละ
นี่ดิกีมัน5-6 ตัวมั้ง
กระสอบเขียน 100ตัว
ปิดไทย
นี่กระสอบเขียน100ตัว52กิโลนะคะลูกค้า
ไออะไรนะตีอะไรนะ ticket เหรอ เห็นอยู่4ตัวเอาที่เห็นไอ
อะไร
ticket
ติเกตเหรอเห็นอยู่4ตัวอ่ะโอเคค่ะใครรับอีกใครรับป้ายไหนแจ้งได้เลยขอบคุณมากค่ะ
นี่เรื่องจริง โอ้ย cargo ยังเยอะเลยนะลูกค้า cargo ก็ติดเยอะนะ
รุ่นอาคาโก้ไหม